สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ SME to AEC Plus นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับที่เราจะคุยกันถึงเรื่องของขั้นตอน 4 ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่ SME เนี่ยจะต้องเตรียมตัวสิ่งที่ SME จะต้องทำนะครับเวลาที่เราจะไป ขายสินค้าอย่างต่างประเทศกันวันนี้เนี่ยผมยังอยู่กับอาจารย์วรศักดิ์รงเดชประทีปเหมือนเดิมอาจารย์ครับสวัสดีครับ ตอนสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ครับกับขั้นที่
ครับ
4ที่ SME จะต้องทำซึ่งคือขั้นสุดท้ายแล้วด้วย
ครับผม ครับผม
ขั้นที่ 4 นี่คือขั้นอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็ เราหลังจากที่เราดูขั้น1ขั้น2ขั้น3เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขั้นที่4ก็คือการเอาทั้งหมดเนี่ยมาต่อยอดเพื่อหาไอเดียใหม่ๆนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
อืม
หลังจากที่เรารวบรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็มาประชุมในบริษัทหรือในทีมงานของเรา
ครับ
นะครับซึ่งขั้นตอนนี้เราจากการที่เราไปเก็บภาพหรือเก็บเรื่องราวต่างๆเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องเอาวัตถุประสงค์จริงๆแล้วอย่างที่เราบอกว่าเราต้องการเก็บเรื่องไอเดียสมมตินะครับ
ครับ
เช่นในเรื่องของ Product Design สิ่งที่เรามาทั้งหมดเรามาฉายภาพในให้กับทีมงานดูในเรื่องของ Product Design ต่างๆแล้วเรามาดูว่าตัวไหนที่เกิด
อืม
Impact มากที่สุด
อืม
นะครับ
อืม
แล้วมาดูตัวนั้นว่าและมันมีส่งผลต่อธุรกิจเราได้อย่างไร
และนั่นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิด
นะครับ ครับ
step 1 step 2 step 3ไม่ได้วางแผน
ครับ
ไม่ได้ทำมาอย่างดี ไอ้การที่จะเอาข้อมูลมาเล่าให้คนอื่นในทีมฟังนี่มันยากมากเลย
ยากมากครับมันจะเป็นการที่เราไปถ่ายภาพแล้วมาแปะจบแต่มันไม่มีเรื่องราว
หรือไม่ก็ไป
<laughs> ใช่
มองมองมองนึกนึกจำจำเอา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาเล่าเล่าไอ้อย่างนี้ก็ไม่ชัดเจน
ใช่ครับ ไม่ชัดเจน
ทีมงานจะช่วยก็ช่วยไม่ได้
ไม่ได้ใช่เพราะว่าถ้าเรามีทั้งหมดข้อมูลไม่ว่าจะเป็นมองแต่ละด้านเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเอามาวิเคราะห์ได้เลย
อืมครับ อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าอย่างสมมติว่าเราได้มาเอายกตัวอย่างง่ายๆแก้วกาแฟอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราไปถ่ายเก็บมาเรียบร้อยละ
อืม
แล้วเราก็มานั่งดูว่าสิ่งที่เราไปดูจากโจทย์ของแต่ละอย่างที่เราดูว่าถ้าเรามองอย่างเช่นบอกว่าในแง่ของมองกว้างมองไกลมองลึกหรือมองรอบทั้งหลาย
ครับ
แล้วมานั่ง present ให้แล้วดูว่าแต่ละถ้วยที่เรามาถ่ายรูปทั้งหมดเนี่ยตัวไหนที่
อืม อืม
Impact มีประโยชน์หรือว่ามีผลกระทบที่จะให้ธุรกิจเราสามารถต่อยอดไอเดียต่างๆได้
อืม อืม อืม
ตัวนี้จะช่วยได้มากมันจริงๆแล้ว
อืม
step ที่ผมเล่าเรื่องราวให้ฟังเนี่ยมันคือเหมือนการวิจัยที่อย่างคราวที่เราบอก
อืม
แต่เราเป็นวิจัยตลาดแบบไม่ได้เชิงวิชาการ
อืมอืม
แต่เป็นการวิจัยตลาดแบบเชิงประสบการณ์แล้วก็เชิงการเรียนรู้จาก
ครับ
on the job training ไปเลย
อืม
นะครับ
ความยากที่สุดเนี่ยสำหรับผู้ประกอบการตอนที่จะเอาไอเดียทั้งหมดมาต่อยอดเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ ถ้าความยากที่สุดก็คือจริงๆถ้าเขาไม่มีการวางแผนแต่ต้นหรือกำหนดวัตถุประสงค์อันแรกเลยอันนั้นคือสิ่งที่ยากสุดมันคือเรื่องของเอาง่ายๆคือเรียกว่า
อืม
mindset ที่เขาจะไป
อืม
ถ้าเขาวาง mindset บอกว่าฉันจะไปแค่ขายของจบแต่ถ้าบอกว่า
อืมอืม
mindset ในเป้าหมายวัตถุที่ชัดเจนวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ของเขาได้
อืม อืม
นะครับ
มีผู้ประกอบการไหมครับที่ไปมาแล้วทำอย่างที่บอกเรียบร้อยไอเดียก็ยังไม่มามีไหมครับ
จริงๆเรามีขั้นตอนนะครับซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด
อาครับ
ซึ่งในนี้ผมก็จะมี template ให้นะครับจะมี template ให้การไปดูแต่ละขั้นตอน
ครับ ครับ
แล้วหลังจากที่เราเก็บ template เหล่านี้เนี่ยคือข้อมูลที่เขาไปเก็บมา และสิ่งเหล่านี้บวกกับสิ่งที่เขาไปถ่ายภาพทั้งหมด
อืม
นะครับแล้วมาวิเคราะห์ในนี้ได้
อืม ครับ
นะครับซึ่งปกติแล้วสมมติกรณีที่ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาทางของ
อืม
BZ Matching ได้
อาครับเดี๋ยวเบอร์ก็จะขึ้นเอาไว้ให้ข้างล่างอะนะครับ
นะครับ ใช่เพราะตรงนี้เราสามารถมาทำเรื่องของการ training ให้เขาได้
อืมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดไปแล้วทำตาม
นะครับ
step
ครับ
อย่างเช่นที่มีให้กรอกในหนังสือเนี่ยนะครับก็เชื่อมั่นได้ว่ากลับมาเนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่ครบ
ครับ ครบแล้วก็ได้ใช่ครับ
แล้วก็เอาไอเดียมา ต่อยอดได้แน่นอน
จอแล้วก็เขาสามารถได้ตัวธุรกิจใหม่ๆหรือได้มุมมองใหม่ๆหรือแม้แต่ Product ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ ซึ่งจริงๆแล้วที่คราวที่แล้วที่เราไปกันนะครับก็ถ้าเราจำได้ว่าจะมีบางท่านที่ไปนะครับที่มาออกรายการอย่างเช่นคุณโบนะครับที่ไปทำเรื่องของจิวเวลรี่เขาเก็บข้อมูลมาเยอะแยะสุดท้ายสิ่งที่ได้คือเป็นเครื่องประดับสำหรับฮิญาบมุสลิม
อืม ครับ อืม อาครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นเขาจะมีความแตกต่างจากที่เป็นอยู่
อืมซึ่งอันนี้ก็เกิดจากการที่เห็นข้อมูลเอามาคิดต่อยอดนั่นเอง
นะครับ ครับ ต่อเยอะนั่นเองใช่ครับ
แปลว่าถ้าเกิดไม่ได้เก็บข้อมูลมาอย่างดีไม่ได้ศึกษามาอย่างดีไม่ได้ไปถ่ายไปดูมาอย่างดีไอ้ตรงนี้ก็ไม่เกิดเหมือนกัน
ครับ ครับผมก็เช่นเดียวกับที่ถ่ายทำไปแล้วก็คือเรื่องของข้าวแตนเหมือนกันเช่นคุณเอก็ไปก็ใช้หนังสือเล่มนี้สมุดบันทึกเล่มนี้ไปเก็บข้อมูลเพราะว่าถ้าไม่เก็บข้อมูลเหล่านี้สิ่งที่กลับมาบางทีเราลืม
อืม ครับ อื ม
เราถึงแม้ว่าจะมี
ครับ
memory ที่ดีนะครับแต่ยังไงก็ตามมันสู้กับการที่เรามีบันทึกด้วยเพราะบางทีแม้แต่เราถ่ายภาพทั้งหมดก็จริงแต่ว่าถ้าเราไม่บันทึกมันก็ลืมเหมือนกัน
ครับ นะ
แล้วเราเอาสิ่งเหล่านี้มาสามารถทบทวนได้ตลอดเวลา
อืม อาจารย์ครับผมว่าท่านผู้ชมของเราเนี่ยคงจะอยากได้หนังสือเล่มนี้แล้วนะครับอาจารย์บอกว่าวันนี้เนี่ยมีมาแจกด้วย
นะครับ <laughs> ครับ ใช่ครับวันนี้มีมาแจกครับ
แต่แจกด้วยเงื่อนไขนะ
มีครับ
ทำอย่างนี้ดีไหมครับ อาจารย์ตั้งโจทย์สักโจทย์หนึ่ง
<laughs> ครับผม
นะครับเพื่อที่จะถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคนไหนที่ทราบคำตอบเนี่ยนะครับก็สามารถโทรมาที่รายการนะครับโดยเราจะมีเบอร์วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
มาก่อนได้ก่อนดีไหมอาจารย์
ดีครับก็เราเรียงลำดับเลยใครมาก่อน <laughs> ก็ได้ก่อนกันเลย
นะครับ มีหนังสือมาแจกสักกี่เล่มครับอาจารย์ครับ
ครับผม วันนี้มี5เล่มครับผม
5 เล่มนะครับมาเหนือเมฆ2พลิกฟ้าล่าไอเดียมี
ครับผม
template ทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่4 ไม่ขายครับ
ครับผม ไม่มีจำหน่ายครับ
แจกฟรี
<laughs> แจกฟรี
แจกฟรีนะครับสำหรับท่านผู้ประกอบการที่สนใจนะครับ
ครับ ครับผม
ฟังดีๆนะครับว่าคำถามที่เราจะเล่นเกมกันเพื่อแจกหนังสือตัวนี้คืออะไรคำถามเป็นอะไรดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม คำถามง่ายๆเลยครับว่าอันนี้เป็นคำถามหลักเลยคีย์หลักๆเลยครับว่า
ครับ
เป้าหมายนะครับที่ผมเคยได้เรียนไปแล้วว่ามีเป้าหมายมีทั้งหมด3เป้าหมายด้วยกันมีอะไรบ้างครับ
อืม อืม
นะครับ
นั่นก็คือขั้นแรกสุดเลย
ขั้นแรกสุดเลยครับ
นะครับเป้าหมายทั้งหมด3อัน
ครับ
3เป้าหมาย
3 เป้าหมาย
ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่สุด
ครับและก็สำคัญที่สุดครับ
มีอะไรบ้างอ๋อสำคัญที่สุดด้วยนะครับใครที่จำไม่ได้เนี่ยต้องรีบไปหารีรันดูแล้วนะครับอาจารย์เพราะหนังสือเนี่ยมีอยู่แค่5เล่มเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ <laughs> 5เล่มเท่านั้นครับ
มาก่อนได้ก่อนโทรมาปุ๊บบอกเลยว่าจะตอบคำถามนะครับเพื่อจะชิงหนังสือมาเหนือเมฆ2นะครับตอบถูกนะครับเอาไปทันทีเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะนัดแนะอีกทีว่ามารับหนังสืออะไรยังไงก็ว่ากันไป
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับเอาละครับอาจารย์ครับก่อนที่จะจบเนี่ยมีเวลาเหลืออีกสักเล็กน้อย
ครับผม
ผมอยากจะพูดถึงหลุมพราง
ครับ
หรือข้อผิดพลาดนะครับสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่เวลาไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไปดูงานไปสำรวจตลาดเนี่ยอะไรบ้างครับเป็นข้อผิดพลาดที่มักจะพบได้บ่อยๆอะครับ
ครับ อ๋อ โอเคครับหลุมพรางที่ส่วนใหญ่ SME ไปเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไงว่า เวลาเข้าไปอันแรกเลยทุกคนส่วนใหญ่จะมุ่งคือมุ่งที่ขาย
ไปขายเป็นหลัก
ไปขายเป็นหลักเลยก็คืออย่างอื่นฉันไม่สนใจละ
อืม
ซึ่งตรงนั้นคือหลุมพรางของเขาเพราะว่า
อืม
ธุรกิจมันมีการ movement ตลอดอยู่เวลาแต่ถ้าเขาไม่เรียนรู้อะไรต่างๆในประเทศเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ตัวธุรกิจเขาเองนะครับอันนั้นคือหลุมพรางที่ติดกับดัก
อืม อืม อืมก็คือการขายนี่มันเป็นส่วนย่อยๆเท่านั้นเอง
ครับ ส่วนย่อยๆเท่านั้นครับ
แต่ถ้าเกิดอยากจะขายได้เยอะๆในอนาคตเนี่ยแค่ไปขายไอ้งานนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันน้อยมากมันคงไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้อย่างอื่นด้วย
ไม่น้อย เรียนรู้อย่างอื่น
นี่คือหลุมพรางหรือข้อผิดพลาดที่มักจะเจอบ่อยข้อแรกมีอะไรอีกครับ
หลุมพรางใช่ครับ ข้อแรก นอกจากนั้นน่ะก็ยังมีในเรื่องของการที่เขาไม่ได้ไปศึกษา
อืม
ในประเทศที่เขาต้องการไปอันนี้คือเป็นหลุมพรางเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่เวลา
อืม
SME เวลาไปอ่ะมาถึงปุ๊บเขาให้ไปต่างประเทศคุณก็แค่ซื้อตั๋วจบไป
อืม
แต่ไม่ศึกษาในเรื่องของว่าประเทศนั้นเนี่ยมี culture หรือว่ามีพฤติกรรมไลฟ์สไตล์ยังไงอันนี้เขาไม่ศึกษาซึ่งถามว่าณวันนี้อย่างเอาง่ายๆ
อืม
Google เขาสามารถที่จะหาอากูเนี่ยสามารถ
ครับ
search ได้หมด
อืม
แต่ว่าข้อมูลของอากูเราก็ต้องดูว่าจากแหล่งไหนด้วย เพราะอากูไม่ได้หมายความว่าข้อมูลถูกต้องทั้งหมด
อืม บางทีใครเขียนก็ไม่รู้นะครับก็ต้องดูแหล่งที่มาที่ไปด้วย
นะครับ ใช่ครับ ต้องดูแหล่งที่มาที่ไปด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่หลุมพรางอันหนึ่งก็คือความที่มั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปไม่ใช่มั่นใจใน
นะครับ อืม อืม
product ว่าของฉันเลอเลิศสุด
อืมเยี่ยมที่สุด
โดย เยี่ยมที่สุดโดยที่ไม่ยอมมองเลยว่าคนอื่นอาจจะมีเยี่ยมกว่าเขา
อืม อืม อ่า
อันนี้คือหลุมพรางจริงๆส่วนใหญ่เป็นงั้น
หรืออาจจะไม่เหมาะกับลูกค้าก็ได้
ใช่ครับ
อืมนะ
นะคือเป็นหลุมพรางที่ส่วนใหญ่ SME หลายคนจะมองตรงนั้นเป็นหลักว่าของเขาคือดีที่สุดแต่บางทีสิ่งที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ need ของหรือความต้องการของลูกค้าได้เลย
ครับนั่นก็เป็น3หลุมพรางหลักนะครับที่ผู้ประกอบการมักจะทำพลาด
ครับ ครับ ใช่ครับ
เวลาที่ ตั้งใจที่จะไปขายสินค้าในต่างประเทศ
ครับผมใช่
เอาละครับก็ทั้ง4ตอนนะครับกับอาจารย์วรศักดิ์เนี่ยก็จบลงเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับหนังสือนะครับมาเหนือเมฆ2
ครับ ครับ
ซึ่งสรุปนะครับขั้นตอนและเป็น template ทั้งหมดนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่จะไปขายของยังต่างประเทศเนี่ยควรจะต้องมีเอาไว้เราไม่ขายนะครับเราแจกนะครับท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับโทรมาตอบคำถามกับทาง
ครับ
BZ Matching ได้นะครับแล้วก็วันนี้อาจารย์ครับเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะครับทั้งผมและอาจารย์วรศักดิ์เนี่ยคงต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับสำหรับตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
เบต้าคิงช่วยท่านได้ ไว้วางใจเบต้าคิง